ครับวันนี้เราก็เจอแล้วครับ Restday ซึ่งวันนี้เราก็ต้องขอบคุณกับสถานที่ร้าน ชามิงโก้คาเฟ่หาดใหญ่ ซึ่งวันนี้เราจะมาถ่ายคาเฟ่โดยที่แบบว่า ให้พี่ นายแบบคนหนึ่งครับ ที่เขามี character ของเขาอยู่แล้วครับ แล้วเราจะมาดึง character เขาออกมา และสอนวิธีไม่ใช่สอนนะครับแนะนำวิธีเราว่าเราคิดอะไรอยู่ตอนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ มาให้เห็น ด้วยเดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวรอพี่เขามาก่อนนะครับ ตอนนี้นั่งรอพี่เขาอยู่ ครับ ขึ้นเรื่องมาเนี่ย คืออะไร เอ้านี่ครับ พี่นายแบบมาแล้วครับ พี่ แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิทยานะครับ ชื่อเล่นชื่ออินะครับ
ทำอะไรอยู่บ้างพี่
ก็ตอนนี้ก็เป็นงานสื่อครับ เป็นหลัก
สื่ออะไรครับ สื่อสิ่งพิมพ์
สื่อออนไลน์ครับ
เป็นยังไงครับสื่อออนไลน์เนี่ย
ก็คือทำพวกเพจแล้วก็ทำพวก
เพจอะไรครับเพจอะไรครับบอกชื่อได้
ช่อง เพจชลาทัศน์สงขลาครับ
อ๋อชลาท่าสงขลา
ครับ แล้วก็ทำ YouTube ช่องชลาทัศน์สงขลาด้วยนะครับทำควบคู่กันไปแต่ว่า ไอช่อง YouTube นี้ผมจะเป็นแบบเน้นเป็นคลิปสั้นมากกว่า
ครับนี่ครับนายแบบของ Restday นี้เห็นแล้วไหมครับพอบอกก็หน้าเนี่ยเขามี character อยู่แล้วครับเดี๋ยวเราจะดึง character เขาออกมาครับ ถ้าไม่ได้นี่ค่อยด่าทีหลังนะครับเมื่อกี้เราพูดแล้วใช่ไหมเรื่องการดึง character ออกมาคราวนี้เราเข้าข้อแรกนะครับโดยการดึง character ของนายแบบเนี่ย เราก็จะให้พี่เขาลอง pose ลองอะไรดูก่อน ว่าพี่เขาเป็น pose ลักษณะประมาณไหน แล้วเราค่อย คลิป look เขาออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ให้เป็นตัวเขาด้วย แล้วก็อีกอย่างครับวันนี้ร้านเขาแบบว่า ข้างในมินิมอลข้างนอกเป็นแบบว่าชายหาดแล้วพี่เขาแต่งตัวเข้าธีมเลยครับเดี๋ยวเราลองไปดึงกันดูครับไป ข้อ2เราก็ลองเล่นกับพวก มุมกล้องเล่นพวก โลโก้ชัดหน้าชัดหลังเบลออะไรบ้างนะครับ เราอาจแบบชัดโลโก้ให้พี่เขาเบลออย่างเงี้ย นะครับเราจะได้ดูแบบภาพแล้วดูมีอะไรขึ้นมาครับ เดี๋ยวไปลองกันดูครับ ครับถ่ายแล้ว นี่ครับเราก็ต้องหาแบบว่ามุมเสยดูบ้างครับ แต่ต้องดูก่อนนะครับว่าเขามีเหนียงหรือเปล่านะครับ เอ๊ะรู้สึกว่าเคยใช้แล้วมุกนี้ <laughs> หาแบบลงมุมเสยให้มันดูแบบอลังการครับ ข้อ3นะครับเราก็ หามุมครับ หามุมของร้านหามุมของพี่เขาให้มัน mix and match กันครับผมแล้วก็ภาพจะได้ออกมาดูดี เดี๋ยวยังไงเราก็ไปดูนะครับว่าเราทำยังไงบ้างนะครับ เนี่ยอย่างเช่นมุมนี้ครับพี่เขานั่งเนี่ย มันเป็น mix and match แล้วครับเดี๋ยวลองถ่ายให้ดูครับ นั่งอย่างนี้ดีกว่าผมจะให้ติดตามด้วย เราก็พยายามหาอะไรส่งในแบบครับหาอาจจะแบบมีโฟกาวอย่างเงี้ยนิดนึงครับเพื่อให้นางแบบดูมีอะไรครับเพราะวันนี้นางแบบใส่เสื้อมาลายมีลายด้วยตัดกับสีต้นไม้ครับ ก็วันนี้ก็พอได้ถ่ายรูปกระชุ่มกระชวยครับไม่ได้ถ่ายนานแล้วครับก็เอาพี่เข้ามาเป็นแบบเกียรติศักดิ์ก็มาจากเพจเลยนะครับพี่
ชลาทัศน์สงขลา
ชลาทัศน์สงขลาใช่ครับชลาทัศน์ที่อยู่สงขลาครับแต่เขาไปทั่วได้นะครับมีอะไรก็ติดตามเพจพี่ได้ครับและอย่าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจ Restday นะครับเราจะทำอะไรเยอะๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากดูรูปสวยๆแล้ววิธีการถ่ายเงี้ยแต่ไม่รู้ดูที่เพื่อนๆดูนี่จะได้อะไรไปบ้างหรือเปล่านะ มันต้องได้นะพี่นะ
ได้ครับได้อยู่
ได้ถ่ายแป๊บเดียวพอดีจริงอยากถ่ายวันนี้ครับแต่ว่าร้านเขาคนเยอะไม่อยากรบกวนเยอะครับไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวเราไปสงขลาไปบุกหาพี่กันดีกว่า เนี่ยก็วันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย บิดมาทางซ้ายหน่อยบิดซ้ายหน่อยบิดซ้ายหน่อยบิดหน้าซ้ายหน่อย